โอ้โห ออกโทเค็น2ครับทุกคนได้อยู่ โอ้โห แม่ง มึงไม่มีปัญญายิงเองกันไงบอกโอ้โหเยอะเกิน เพื่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอวอลหมดแล้ว โอ้โห ในที่สุดมันก็มาแล้วนะครับ ชุดหัวขาวตัวใหม่ ที่ทุกคนรอคอยและลอยคอ และที่มันเหล่ท่อหรือหล่อเท่นั่นเองนะครับ โอ้โห ซิงล่าข้ามกาลเวลากิจกรรมแบบนี้อีกแล้ว มี skin รถใหม่ด้วยนะครับผม เห็นแล้วมันอยากเสียเพชร เห็นแล้วกระเป๋าตังค์มันสั่นเลย แต่พอดีไม่มีตังค์ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผม TAMMER วันนี้นะครับ หลังจากที่เราได้เห็นชุดใหม่เข้ามาแล้วนะเฮียบอกเลยว่ามันเท่มากชุดนี้มันออกคล้ายๆชุดเลซี่ล็อกซี่ที่มันเป็นเสื้อสีเขียวนะฮะมันออกคล้ายๆนะออกแนวคล้ายๆนะครับ แต่บอกเลยว่าเท่มากเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มกันนะครับทุกคนไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับขอคลิปนี้คนละ1ไลค์นะฮะกระทืบไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ให้ถึง200ไลค์นะครับได้หรือเปล่าครับทุกคนแค่200ไลค์อ่ะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยสุ่มทีละ100เพชรนะฮะทุกคนมาครับกดไลค์แล้วมี 22,900 เลตเอ้ย900เพชร100เพชรแรกเข้าไปโอ้โหได้โทเค็นมาแล้วนะฮะแม่ได้โทเค็นมาแล้วครับผมปราบเข้าไปแล้วสามารถเอาของที่ไม่ใช้เนี่ยย่อยสลายเพื่อหมุนพิเศษได้ด้วยนะครับ อีก100เพชรฮะผม แล้วก็หมุนต่อเลยฮะ หมุนต่อได้อะไร ไม่ได้หมุนต่อสักที เฮ้ยได้ skin หมา เอาเรื่อง เอาเรื่องจัดไปครับผมหมดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยหมดไป600แล้วฮะ โอ้โหโทเค็นยังไม่ออกอีกเลย โอ้โห ออกโทเค็น2ครับทุกคนได้อยู่ เฮ้ย4อันแล้วเหรอบ้ากันนะ มัน4อันแล้วครับผม เหลือไอ้โทเค็นแค่อันเดียวนะฮะโอ้โห บอกเลยว่าโคตรเกลือไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ย่อยฟรีไปเรื่อยๆบอกเลยว่า ว้าว what the fuck ได้เฉย เสียงแมวผมมันร้องจะเข้าบ้านนะครับ ทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเปิดประตูให้แมวก่อนนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็มีเหรอ
A few moments later.
อีในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับผมกลับชุดใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราจะรับไปเลยครับผมกดรับได้ตรงนี้นะฮะ โทเค็นมันไม่หายนะครับ skin รถใหม่ โอ้ยเท่เหลือเกินนะครับ โอเคครับทุกคน โอ้โห มีสลัก CR7 ด้วยฮะ เปิดไป ใส่เข้าไปทันทีฮะ โอ้โห บอกเลยว่าเหล่ท่อแล้วหล่อเท่ โอ้ยสีดำอันนี้คือของเก่านะฮะ อันนี้คือของใหม่นะครับ CR7 7 เท่มากครับทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวเราเอาไปเล่นในเกมกันเลยนะฮะว่าชุดใหม่เนี่ยจะทำให้คนเกรงกลัวหรือเปล่านะครับฝากทุกคนกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยอยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อนจะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอนก็พอจะเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อนก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อนรักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอนแต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอนค่อยโทรมา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่รักอย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหม <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้โหผมขาวแม่งโคตรเท่นะฮะคือจริงๆก็ไม่ได้อยากจะร้องเพลงแล้วครับก็รู้ดีว่าไม่มีใครชอบให้ผมร้องเพลงหรอกครับ <laughs> แต่มีคนคอมเมนต์มาบอกทำไมพี่แตมไม่ได้ร้องเพลงนานเลยก็ร้องให้นะครับถึงมันจะไม่เพราะในสายตาใครแต่ว่าขอแค่มีกำลังใจแล้วก็คนที่จะฟังแค่หนึ่งคนผมก็พร้อมที่จะร้องให้อยู่แล้วครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาไอ้ชุดเนี้ยไปสะบั้นหัวคนนะครับแบบเอาปืนไปนวดหัวพวกมันนะแต่เท่าที่ฟาร์มมาผมรู้สึกว่าทำไมคนมันหายไปไหนหมดเลยวะทุกคนเฮ้ย จะบ้าเหรอมันเงียบมากเลยนี่มันบาซิเลียเมืองเดือดประจำเกาะนรกเอ้ยเกาะนรกอะไรวะเกาะชำระบาปนะครับ <laughs> นี่มัน เมืองแบบเมืองหลักแดนชำระบาปเลยทำไมคนมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยโอ้โหแล้วคนยังเหลืออย่างเยอะอย่างเงียบปะโถเอ้ยบาซิเลียบนก็ไม่มีคนมันเป็นไปได้จังไดวะเนี่ยโอ้โหพวกนายไปหลบฝนอยู่ไหนเนี่ยไม่มีคนเอาเฮ้ยพวกนาย โอ้โหใจคอนี่จะไม่ให้ยิงคนกันเลยใช่ไหมมันไปอยู่ไหนกันวะลายเครื่องบินก็มาจากนี่นี่เกาะสวรรค์นะครับเอ้ยเหมือนพาทุกคนมาทัวร์แดนชำระบาปอะครับโอ้โห พาทัวร์แทบจะทุกที่และไหนละคนโถเอ้ยโคตรท้อเลยครับ คนขอกำลังใจหน่อยดีสงสัยแบบว่ามันจะกลัวครับ เห็นแบบว่าตอนอยู่ในล็อบบี้ผมขาวชุดใหม่ไงคงจะกลัวกันละสิท่าถึงไม่กล้าออกมาให้ยิงเอ้ยโอ้โหยมันได้เวลาละเรารอนายมาตั้งนานแล้ว มาเลยอุ้ยอยากสนุกมานานละเอาระเบิดไปแดกละกันเฮ้ยมีตัวข้างเฉยเดี๋ยวก่อน พอกูจะคว้างระเบิดตุ๋ยเก่งตุ๋ยเก่งกระโดดติดหัวไม่ติดไอวอเฮ้ยทำไมไอวอลอยเดี๋ยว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 โอ้โหคนเยอะคนเยอะน่าสนุกมันน่าสนุกเหลือเกินขอเอาตัวบนก่อนนะครับเอาระเบิดสูตรไปหน่อยละกันโอ้โหเหมือนแบบคนไม่ได้เจอคนมานานนะครับห้าวเป้งเลยผมตอนเนี้ยได้หมดทุกตัวได้หมดทุกคน เดี๋ยวก่อนมันเยอะเอ้ยมันปาระเบิดส่วนเข้ามาไอตัวล่างอยู่ไหนเฮ้ยตัวล่างอยู่นี่ก็มาดิครับเนี่ยเฮ้ยไอวอลลอยอีกแล้วปะโถเอ้ยผมว่าต้องเอาตัวล่างก่อนนะครับมึงก็มาดิ มันวางกับระเบิดอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวก่อนมาดิครับมึงก็มาดิครับหัวแตกไปดิหัวเน้นๆหัวเน้นๆเดี๋ยวก่อนโอ้โหเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวก่อนเยอะเกินเดี๋ยวก่อนเพื่อนเฮ้ยผมโดนลัดทุกคนผมโดนลัดเฮ้ยมาลัดอย่างนี้ยังไงเฮ้ยมีตัวข้างเดียวมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิลุมเก่งเหรอมึงลุมเก่งเหรอล่วงเดี๋ยวก่อนเพื่อนมันจะมาเติมเดี๋ยวก่อนครับขอจุกเฮ้ยโดนลัดโอ้โห แม่งมึงไม่มีปัญญายิงเองกันไงบอกโอ้โหเยอะเกินเพื่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอวอลหมดแล้ว โอ้มึงไม่มีปัญญายิงเองกันหรือไงวะมึงมีปัญญายิงเองหรือไงวะ มาดิมึงขี้ตุ๋ยขี้ตุ๋ยใช่ไหมมึงขี้ตุ๋ยโอ้ทุกคนมาลาดผมไป2ตัวเลย เกินไปเกินไปโอ้ยแต่ชุดหล่อนะเฮ้ยแม่งโอ้โหชักหัวร้อนละ โอ้โหเดี๋ยวก่อนอ่ะดูมันเล่น ไอสิ่งที่ผมเจอนะครับไม่เจอไอพวกขี้ตุ๋ยก็เจอพวกขี้ร้านนี่แน่ทุเรศโสเพศโสโครกว่ะเฮ้ย หัวร้อนว่ะ โอ้โหดูสภาพโอ้ไม่มีปัญญายิงเองหรอกไงครับโอ้โห ลาดทุกตัวเจริญพรเจริญเจริญนะพวกเองอะ มาดิครับ มาดิครับมันจะมีใครอยู่แถวนี้อีกปะเดี๋ยวขอเก็บไอ้วอลก่อนนะครับทุกคนโหแม่งเอ้ยหัวร้อนเลยวะ โอ้ยจากอารมณ์ดีๆเจอคนแม่งทุเรศเกิน เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับไอวอลสวย สองควงได้อยู่ฮะทุกคนโอเคครับผมแล้วก็ไอวอลมาโคตรเยอะโอ้โหทุกคนดูดิโอ้ยเดี๋ยว ชีวิตนี้มึงมีแค่นี้กันเหรอวะไม่ตุ๋ยก็แบบ ไม่ตุ๋ยก็แบบรอลาดอะมึงเข้ามาบวกแบบยิงซึ่งหน้ากูไม่ได้เหรอวะเฮ้ย มึงเข้ามายิงแบบซึ่งหน้าไม่ได้เหรอเพื่อน โอ้โหจะต้องแอบตุ๋ยจะต้องคอยลาดปะโถเอ้ย ถ้ามันไม่มีปัญญายิงขนาดนั้นบอกตรงๆก็ได้เดี๋ยวนี้ให้มีตัวอยู่หน้าบ้านเรานะครับผมได้ยินเสียงมากูเปิดโหมดเอาจริงอะ มาดิครับมาดิครับขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับหัวร้อนจริง ผมบอกเลย มาดีมีปัญญายิงไหมล่ะถ้ามีปัญญายิงก็ใส่หัวไปนะ มีปัญญาเปล่า มันรู้ว่าผมตึงไงผมเก็บไอ้พวกนั้นล่วงหมดเลยมันไม่กล้าดันเข้ามาด้วย ได้แต่อยู่บนเขาคอยที่จะล้านคอยที่จะตุ๋ยมีตัวอยู่หน้าบ้านเรานะฮะ มาดิก็มาดิมันอยู่หน้าบ้านเรานี่แหละเสียงแบบเสียงจะติดกันเลยอะ มาดิครับมึงก็มาดิ ไปไหนแล้วอะอยู่ไหนดูดิ ผมแบบกล้านะแต่ว่าเดี๋ยวพอไปยิงไอ้ตัวข้างนอกไอ้ตัวบนก็แบบตุ๋ยไม่ตุ๋ยก็ลัดแต่สภาพพวกมันเล่นได้แค่นี้เหรอวะ มาดิครับอารมณ์ดีๆชอบให้เล่นตึงใช่ไหม อารมณ์ดีๆอะโอ้โหยิงต้องเยอะได้มาแค่คิวเดียวลัดกูทุกตัว ก็มาดิครับเดี๋ยวขออันนี้ก่อนเกาะเอ้ยเกาะแตกกันนี่หว่าเฮ้ยมีคน มาดิมาดิก็มาดิครับโอ้โห VSS โอ้โห โอ้โห ไม่ตุ๋ยไม่ลาดก็เล่นปืนเกรียนแต่ช่างมันเถอะมันอยากเล่นก็เล่นไปแต่อยากให้รู้ว่ามึงเกรียนมาก ก็มาดิครับ ไอ้นู่นมัวเก็บของ มัวเก็บของเฮ้ย ยิงเองซะที่ไหนได้พวกเนี้ยดีแต่เก็บอุ้ยดีแต่ตุ๋ยอุ้ยไอ้นี่ VSS อีกโอ้โหเดี๋ยวมีตัวมาประชิดอีกมึงเยอะจังวะเฮ้ยเหมือนมันตั้งใจลุมแค่ผมอะมึงก็มาดิมึงก็ล่วงไปดิมึงก็มาดิดูสเต็ปตั้งไอ้วอลดูสเต็ปยิงด้วย มึงก็มาดิครับ ไม่ใช่ว่าคอยแต่จะตุ๋ยอย่างเดียวฝีมือเฮ้ยมึงลาดกูอีก3ตัวแล้วที่ผมโดนลาดอะ ร้อนเลยครับมึงก็มาดิมีปัญญายิงเองเปล่ามึงมีปัญญาปะล่ะมึงเข้ามาดิมึงก็เข้ามาดิครับมึงก็เข้ามาดิครับมึงก็เข้ามาดิครับมึงมีปัญญายิงเองกันหรือเปล่าผมถามแค่นี้ เอามาดิเอาระเบิดไปเอาระเบิดไปเข้ามาดิครับมีตัวข้างนอกอีก เอ้ยมีตัวหลัง โอ้โหเยอะเกินมันเหมือนตั้งใจลุมแค่ผมหลายตีเลยมึงก็เสือกมึงเสือกใช่ไหมล่ะมึงเสือกใช่ไหมล่ะ มึงก็มาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิไอวอลก่อนเลยเดี๋ยวโดนลัดนี่อย่ายิงหัวไปดิไม่ต้องไอวอลละเปลืองมาดิครับมึงก็มาดิได้ข่าวว่ามึงลัดเก่งใช่ไหม ได้ข่าวว่ามึงลัดเก่งเฮ้ย เดี๋ยวอุ้ยวีเอจะตาย เดี๋ยวกูจะตาย โหแม่งเอ้ยโคตรตุ๋ยอะครับทุกคนไอตัวนู้นอะขนาดไอตัวในบ้านฟาร์มยังขี้ลาดขี้ตุ๋ยไอเชี่ยนี่แม่งตุ๋ยอีกเกินไปมึงมีปัญญายิงเองมาถามจริง โอ้มีแต่พวกไก่ลาดนะครับไก่ลาดไก่ตุ๋ยอะคลิปนี้ผมหัวร้อนละขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับทุกคน โอ้โหผมฆ่าไปเท่าไหร่แล้วมันนะทุกตัว มึงเกินไปมึงเล่นอย่างนี้ โอ้เอาดิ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  ถ้ามีความสุขเจริญเจริญนะถ้ามีความสุขอะ เอาดิเหมือนแบบมัน2-3ตีแล้วมันเอาผมคนเดียวอะครับทุกคนไอ้ตัวนี้ตั้งไอวอมึงก็มาดิครับ มึงก็มาดิครับ ผมจะยิงให้ตัวแบบขี้ลาดขี้ตุ๋ยอะมีตัวข้างยิงดันนั่นนี่ก่อนเลย มาดิครับดูก็รู้ว่าตึงอะใครตึงใครตึงกว่ากันดูก็รู้มึงก็มาดิมึงก็ได้แต่ตุ๋ยอะเนี่ยมึงก็ได้แต่มึงก็ได้แต่ล้อตุ๋ยเนี่ยเพื่อนมึงก็ตายเพื่อนมึงก็ตายไปผมไม่เคยหัวร้อนเท่าตานี้มาก่อนเลยนะครับผมไม่เคยหัวร้อนมาก่อนเลยมาดิตราบใดที่ผมยังมีไอ้วอผมบอกเลยมันเอาหยุดมันหยุดผมไม่ได้หรอกจริง ไอ้ที่พวกนี้แรงแดงระเบิดดูมึงเล่นได้แค่นี้ไอ้วอหมดครับทุกคนแลกเลยปะล่ะมึงจะแลกกับกูปะล่ะมึงจะแลกปะล่ะมึงก็มาดิครับตุ๋ย VSS มึงเหรอเอ้ยหลังเดี๋ยวไอ้วอไม่มี ฮะ ชีวิตนี้มีแค่ปัญญาลาดมีแค่ปัญญาตุ๋ยมีแค่ปัญญาหล่อยเหรอวะถามจริง ถามจริงเจอแบบซึ่งหน้ามันเอาผมอยู่เหรอผมยิงไปกี่ตัวครับทุกคนลาดอะผมยิงไปกี่ตัวแล้วลาดกันไปทุกแทบทุกตัว ก็คิดดู เห็นชุดใหม่หน่อยไม่ได้แม่งโอ้หัวร้อนว่ะ โอ้มารีวิวชุดใหม่อารมณ์แบบดีๆนะครับแล้วมาเจอแบบ มึงเล่นอย่างนี้อ่ะโอ้มึงเกินไปปะวะ <laughs> โอเคครับพยายามจะไม่หัวร้อนแล้วกันนะครับดูเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นแหละครับคงไม่เล่นต่อแล้วแม่ง คือตึงไม่ตึงก็ดูนะครับผมว่าตึงผมบอกเลยกล้าบอกเลยว่าตึงนะครับแต่มึงลาดมึงตุ๋ยกันอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับจริงถ้าเมื่อกี้ผมมีไอ้วออีกไอตัวหลังเผื่อก็ตายอีกแรงๆอ่ะโอเคครับทุกคนแต่ชุดนี้เท่มากครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอกำลังใจให้ผมด้วยนะ